ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะฮะกีฬาเทควันโด โพสต์ถึงคนบนฟ้า โพสต์ถึงคุณแม่ คุณตา คุณยาย หลังจากที่เธอนั้นคว้าเหรียญมาได้อย่างต่อเนื่องถึง สาม ครั้งในกีฬาโอลิมปิกครับ สองพันสิบหก ที่ริโอเกม สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวเกม และ สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสเกมครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ส่งกำลังใจให้กับน้องเทนนิสและครอบครัว รวมถึงนักกีฬาคนอื่นๆด้วยนะครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตามด้วยครับ วันนี้นะครับ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องเทนนิสนั้นมาเยือนที่ตึกไทยรัฐทีวีครับ ก็จะเห็นแฟนๆ มารอชมรอเชียร์ โบกธงให้กำลังใจร่วมแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสกันเยอะมากนะฮะ นอกจากนี้ครับ ผู้บริหารของไทยรัฐทีวี มอบของที่ระลึกแล้วก็มอบดอกไม้แสดงความยินดีและให้กำลังใจกับโค้ช รวมถึงทีมนักกีฬาทุกๆคนครับ ไทยรัฐสปอร์ตครับ รวบรวมข้อมูลที่น้องเทนนิสเนี่ยโพสต์ความในใจถึงคนบนฟ้าก็คือคุณแม่คุณตาคุณยายโอลิมปิก สองพันสิบหก ครับ ริโอเกม น้องเทนนิสได้เหรียญทองแดง น้องบอกว่าแม่ตื่นมาคุยกับหนูหน่อย มีเรื่องอยากเล่าเยอะแยะไปหมด คุณแม่วันธนาวงศ์พัฒนกิจครับ จากไปตั้งแต่น้องเทนนิสเนี่ยยังเล็กๆ อีก สี่ ปีต่อมาครับ โตเกียวเกมที่ญี่ปุ่น โอลิมปิกในครั้งนี้น้องเทนนิสเนี่ยคว้าเหรียญทองในกีฬาเทควันโดมาได้นะครับ น้องก็โพสต์ภาพและข้อความบอกว่าเอาเหรียญทองโอลิมปิกมาให้แม่แล้วก็ยายได้แล้วนะ น้องอยากให้ตายายและแม่อยู่ด้วยกันคงมีความสุขมากๆ บางส่วนของข้อความที่โพสต์เอาไว้เป็นความในใจนะฮะ แล้วก็เป็นรูปเหรียญทองที่เอาไปวางไว้ที่โกศเจดีย์ของคุณแม่คุณตาคุณยายของน้องครับ และล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในช่วงวันแม่ที่ผ่านมา น้องเทนนิสเนี่ยโพสต์เอาไว้สั้นๆ แต่ประโยคนี้ซึ้งกินใจมากว่า คิดถึงแม่สุดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับน้องเทนนิสและครอบครัวนะครับ จากนี้ไปสิ่งที่น้องเทนนิสตั้งใจจะทำก็ขอให้สำเร็จราบรื่น รุ่งเรืองเฮงเฮง รวมถึงเรื่องของหัวใจสีชมพูหวานมากด้วยนะครับ ยินดีด้วยจริงๆครับ รวมทั้งแสดงความยินดีกับนักกีฬา โค้ช และผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนทุกกีฬาอีกครั้งจากใจครับ ทุกคนครับดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ